มามาเสียใจ มามาเสียใจ Kawin น่ะ กินไก่หมดแล้วเสียใจร้องไห้เงี้ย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  เงี้ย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 
รบกวนปลา
รบกวนปลาขอโทษค่ะ
รบกวนปลาร้องไห้
อ๋อร้องไห้รบกวนปลาโอเค รบกวนปลาหรือก็รบกวนป๊าป๊า
รบกวนป๊าป๊า
รบกวนป๊าป๊า
รบกวนปลา
เอามาม่าขอโทษค่ะ อ่าแล้ว Kawin ไม่ไม่ไม่เคยร้องไห้รบกวนปลาเลยเหรอ Kawin ก็เคยร้องไห้รบกวนปลาอย่ามาว่าให้หมาม่า อยากกินจังเลยอ่ะ เสียใจ มามาเสียใจ Kawin น่ะรบกวนปลา ใครรบกวน Kawin รบกวนใช่ไหม มามาเสียใจ มันผิดไงมันผิดไง ป้อนป๊าป๊าหน่อยได้ไหมครับ ป้อนป๊าป๊าหน่อยได้ไหมครับ แซ่บหลาย แซ่บหลายบอ อือไก่คำน้ำคำ ท้องป่องป่องละวินเอ้ย
รบกวน
อะไรนะคะ จิ้มซอสมะสึมะเขือเทศสิลูก แซ่บนนฝนจะตกเป้าเนี่ย ลมลมมาละ ลมลมมาละ อร่อย กินไม่ต้องจับรถนะเดี๋ยวรถเปื้อน
ของคนอื่น
อันไหนของคนอื่น
ของคนอื่น
อันนี้เหรออ่ะของมามะ
ช่วยด้วย
ไม่ช่วย มันจะร่วง
ช่วย มันร่วง
มันร่วงแล้วมันจะไม่สวยนะถ้ามันร่วงอ่ะ
เล็ดซิงเวที
เอาไม่กินนักเก็ตเหรอวันเนี้ย ว้ายวันนี้กวินไม่กินนักเก็ตเลย ป้อนนักเก็ตป๊าป๊าหน่อยนะครับ ได้ไหมป๊าป๊าทำงานเหนื่อยจังเลยอ่ะ โอ้ กินน้ำโหดมาก เพราะเผ็ด ไก่มันเป็นไก่ hot and spicy กวินเลย อือหือ เผ็ดเลย โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
สิบเอ็ดโลครับใช่
นี่ค่ะ อันที่สอง กินเลย กินสามอันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้เช้าค่อยอันใหม่
กุตากุตัก
อะไรคะ
อ๋อ
คุณตา
คุณตาอ๋อในภาพนี้ค่ะ
คุณคุณตะ คุณตะ ไม่เห็นมีไก่กินนักเก็ตเลย
เป็น หนูไม่รู้อ่ะหนูไม่ค่อยหิว มันเหมือนเลือดกำเดาไหลแล้วมันเป็นคราบแล้วมันเจ็บ
วินมิด จริงเหรอ แม่หมอมาว่าเหมือนหนูเป็นแผล
ไม่รู้อ่ะ
กวินบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับก่อนเร็วๆ มีครับด้วยยังอ่ะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ